ดีครับ นี่โยเอง หากทุกคนอยากคุยกับโย หรือจะติดต่องาน สามารถติดต่อได้ทาง Facebook หรือถ้าไม่สะดวกจะติดต่อใน IG ก็ได้นะจ๊ะ ติดต่อได้เลยนะ งั้นไปรับชมคลิปให้สนุกกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Clash of Clans กันอีกแล้วนะครับผม ครั้งนี้เราก็มาตอนครั้งนี้เราจะมาใช้กองกำลังฟุปเปอร์กันเหมือนเดิมยังใช้ไม่หมดเลยนะฮะ ตอนนี้ที่เราจะใช้ก็คือฟุปเปอร์วาคิลลี่นะฮะผมคลิปที่เราได้ทำไปก็จะเป็นฟุปเปอร์ลูกกระจอกนะครับผม ตอนนี้เราก็มาเล่นเจ้า ฟุปเปอร์วาคิลี่มางั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยเรามาอ่านประวัติกันเลยดีกว่านะครับ ฟุปเปอร์วาคิลี่นอกจากจะแข็งแกร่งกว่าวาคิลี่ธรรมดาในทุกด้าน แล้วพวกเธอยังเกรี้ยวกราดมากกว่านี้ด้วยความสามารถของฟุปเปอร์วาคิลี่นั้นก่อนตายก็ จะวาง อาคมคุ้มคลั่งเล็กๆน้อยๆวางไว้นะครับ โอเค พลังชีวิต 2,400 แล้วก็ความเสียหาย 250 นะครับ โอ้พื้นที่ก็อยู่น้อยมาก ตอนนี้ผมก็ได้ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว จะมีผู้เยียวยา 5 คนแล้วก็ มังกรไฟฟ้า 2 เยติ 4 ฟุปเปอร์ลูกกระจอก 1 ฟุปเปอร์วาคิลี่ 4 นะครับ วาคือแล้วก็อาคมก็เหมือนเดิมที่เราใช้กันเลย มา งั้นเรามาเริ่มเกมกันเลย วิว เอาหลังนี้ดีกว่าครับเพื่อนๆ มา หลังนี้ ไปเลย ลุยเลยครับ ทำลายปืนโคกก่อนทำลายปืนโคก จากการแล้วแล้วก็เอาเครื่องจักรวางไว้เลย ทำลายเครื่องอินทรียักษ์ทันที ตอนนี้เรามีเวลา2 นาที เอาเวลานี้ปล่อยคนเถื่อนดีกว่า ปล่อยคนเถื่อนไว้ไหนดีอะ เครื่องเพลิงนรกก็จ้องเราเล่นแต่เล่นเราอยู่นั่นนะ ตอนนี้เครื่องจักรเราเล็งไปที่เครื่อง อินฟรีแล้วครับ ตอนนี้เราก็เอาเวลานี้ปล่อยคนเถื่อนก่อนเลย มาปล่อยคนเถื่อนก่อนแล้วก็ มากอบลินเราปล่อยตรงนี้ไม่ใช่กอบลินฝีลูกกระจอกลูกกระจอกปล่อยตรงนี้เลย โอ้โห เหมือนจะมีเครื่องเคสล่าเลเวลสูงด้วยแฮะ เฮ้ยเวลาใกล้หมดโอเค เครื่องอินฟรีพังแล้วพวกเรา ได้เวลาโจมตีกลับแล้ว มามามาเยติเยติลุยเยติลุย มังกรไฟฟ้ามังกรไฟฟ้า ปล่อยตรงนี้เลย วาคิวลี่ครับผมวาคิวลี่ วาคิวลี่เป็นนักสู้ครับ อู้ทำ damage แบบแรงมากทุกคน แล้วก็ก่อนตายก็ทำการปล่อย อาคมครับ ทุกคนดูดีนะครับ โอเค เห็นไหมตายแล้วครับ แล้วก็ปล่อยอาคมไว้เลย เราก็เอาไปปล่อยพร้อมกับเยติดีกว่าอ่ะปล่อยไว้เลย โอ้โหฟูเปอร์วาคิลี่นี่ตายง่ายมาก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมตายง่ายขนาดนั้น เรามีแค่ราชินีเท่านั้นครับ เฮ้ยมันจะสร้าง damage เรื่อยๆโอ้ยโอ้โหตายครับอ้ายแพ้แล้ว โอ้ ได้แค่1ดาวเองอะ เอาบ้านหลังไหนโอ้โหเดี๋ยวก่อน บ้านหลังนี้เดี๋ยวก่อนทำไมรูปเหมือนแบ็กแมน <laughs> เดี๋ยวเอาแบ็กแมนไว้อย่างนี้เหรอเฮ้ย บ้านนี้ตีอย่างง่ายอ่ะ เฮ้ยโอเค ผมเอาบ้านนี้ดีกว่าคือแบบดูง่ายๆอ่ะ มาปล่อยเครื่องจักรตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็ปล่อยพวก มังกรไฟฟ้าเอาเป็นกอบลินกับวาคิลี่1แล้วกันนะ เป็นไงโอ้โหดีดีแล้วก็ฝนตรงนี้ ไม่ โอเคตรงนี้ดีกว่าทำการปล่อยราชินีแล้วก็ ผู้เยียวยาโอ้โหโชคดีมากที่ได้เจอบ้านหลังนี้แต่ว่าตียากหรือเปล่าแต่จะตีง่ายหรือเปล่าไม่รู้นะต้องแล้วแต่ดวง อาคมล่องหนแล้วก็ทำลายเครื่องตรงนี้เลยครับ เครื่องอินฟรียักษ์ ตรงนี้เราปล่อยเยติเลยดีกว่ามา ปล่อยเยติเลย โอเค พังแล้วครับฝาละกลางพังแล้วตอนนี้ทำกันรีบฮิวด่วนเลยเดี๋ยวเลือดจะหมดรีบฮิวด่วนฮิวด่วนฮิวด่วน แล้วก็ปล่อยพวกเขานั้นโจมตีไปเลย ตรงนี้ก็ปล่อยคนเถื่อนด้วยครับ โอ้เยติตายหมดเลย แต่เดี๋ยวก่อนมันจะมีผู้คุมอ้าวตายไปแล้วครับตอนนี้ <laughs> อย่างน้อยเราก็มีผู้ที่เหลืออยู่นะครับเอ้ยเราได้2ดาวแล้ว ต่อยมันต่อยมันเดี๋ยวมังกรไฟฟ้าตาย โอ้โหไอ้เจ้าเครื่องยิงนั่นมัน แรงเหลือเกิน โอเคเราจะชนะหรือแพ้ครับโอเคเรา จบเพียงเท่านี้อย่างน้อยก็ได้2ดาวหูสุดยอดอะ วิวาคิวลี่ใช้ดีอยู่นะแล้วก็บ้านแบบตีง่ายมากโอ้โหสุดยอดจริงๆไหนดูฟิว่า ดูที่ซูเปอร์ฟิว่ามีตัวอะไรที่เรารีวิวอีกไหมเหมือนว่าจะหมดแล้วนะเราก็แค่รอแม่มดอีกแค่11ชั่วโมงมันก็ได้แล้วโอเคงั้นเรา ไม่ดีกว่าเราจะไม่เปลืองอัญมณีเรา แค่11ชั่วโมงเราก็จะสามารถ ได้ แม่มดเลเวล5พอเมื่อเลเวล5เราก็สามารถอัปเดตซูเปอร์แม่มดได้แล้วนะครับผมอู้ดีเลยโอเคฮะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Clash of Clans นะครับ หากใครอยากดูต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ